หลายท่านก็อาจจะสงสัยนะคะ ว่าเอาคุณหมอแล้วทำยังไงถึงจะใส่เลนส์โปรเกรสซีฟได้ วันนี้หมอก็มีคำแนะนำค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ควรจะเลือกร้านที่เชี่ยวชาญเรื่องของโปรเกรสซีฟจริงๆค่ะ เชี่ยวชาญในด้านอะไรบ้างก็ได้แก่ 1 เลย เชี่ยวชาญด้านบุคลากรค่ะ ควรจะเป็นนักทัศนมาตรหรือว่าคุณหมอสายตานะคะ ที่มาดูแลเรา เพราะว่าคุณหมอสายตาค่ะ เขาจะรู้จักเลนส์โปรเกรสซีฟเป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็เขาจะสามารถบอกเราได้นะคะ ว่าเราเนี่ยเหมาะที่จะใส่เลนส์โปรเกรสซีฟจริง ๆ หรือเปล่า แล้วถ้าเหมาะเนี่ยควรจะเหมาะรุ่นไหนยี่ห้อไหนมากกว่ากันค่ะ อย่างที่2นะคะ ร้านนั้นเนี่ยจะต้องมีความเชี่ยวชาญเรื่องของเครื่องมือค่ะ เครื่องมือต้องทันสมัยได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็หลากหลายด้วยค่ะ พร้อมที่จะตรวจวัดตัวเลนส์โปรเกรสซีฟได้เป็นอย่างดี อย่างเช่นควรจะมีเรื่องของ Auto Refraction นะคะ Digital Phoropter หรือแม้กระทั่งเครื่อง3มิติสำหรับตรวจวัดค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นหมดเลยสำหรับในการตรวจวัดเลนส์โปรเกรสซีฟค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือ ร้านนั้นเนี่ยควรจะมีเลนส์ทดลองโปรเกรสซีฟค่ะ ยิ่งมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อได้ยิ่งดีเลยนะคะ เพราะว่าเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยมันมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อค่ะ เราไม่มีทางรู้เลยค่ะว่าเราเนี่ยเหมาะที่จะใส่เลนส์โปรเกรสซีฟรุ่นไหนยี่ห้อไหน หรือแม้กระทั่งเราอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเราใส่โปรเกรสซีฟได้จริง ๆ หรือเปล่าค่ะ ถ้าเราได้ทดลองของจริงนะคะ ตามค่าสายตาจริงของเราก่อนที่เราจะตัดไปเนี่ยแบบนี้เรียกว่าเราจะมั่นใจได้เลยอะค่ะ ว่าเราใส่โปรเกรสซีฟได้แน่ ๆ แล้วก็เราจะรู้ได้เลยว่ารุ่นไหนหรือยี่ห้อไหนที่เราใส่เนี่ยมันดีกว่ากันเหมาะกับเราจริง ๆนะคะ อย่างสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของกรอบแว่นค่ะ หลายคนนะคะตกม้าตายเรื่องของกรอบแว่นสำหรับใส่เลนส์โปรเกรสซีฟค่ะ ตัวกรอบแว่นโปรเกรสซีฟเนี่ยจะต้อง fitting พอดีกับใบหน้าของเรา ไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่เล็กเกินไป แถมควรจะมีแป้นจมูกที่ไม่ fix นะคะเพราะจะได้ปรับแป้นจมูกเนี้ยให้พอดีกับการมองเห็นกับโฟกัสของเราค่ะงั้นเนี่ยเลือกเลนส์โปรเกรสซีฟดีแล้วก็ต้องเลือกกรอบแว่นที่ดีด้วยนะคะ
หากใครคิดไม่ออกว่าจะไปตัดแว่นโปรเกรสซีฟได้ที่ไหนดี หมอก็ขอเรียนเชิญที่มัธยาคลินิกได้เลยนะคะ เรามีทีมนักทัศนมาตรคอยดูแลในทุกๆขั้นตอนค่ะ เพื่อให้คุณได้แว่นที่ใช่ที่สุดค่ะ
เอาละค่ะ หวังว่าเมื่อฟังคลิปนี้จบแล้วนะคะ ทุกท่านจะสามารถใส่เลนส์โปรเกรสซีฟได้อย่างสบายตานะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วย แล้วก็ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามมาได้ที่ Line Official @Mattaya Clinic ค่ะ หรือว่าโทรมาที่ call center 0994636365 ได้เลยค่ะ